ฟังสบายกับสวทสงขลา แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ไมซ์ เอฟ เอ็ม
กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะในช่วงเวลาของรายการฟังสบายกับสวทสงขลาวันนี้วันหยุดพักผ่อนนะคะเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวานนี้ ยี่สิบหก สิงหาคมค่ะคุณผู้ฟังเป็นช่วงเวลาที่เราคนสงขลานะคะร่วมกันทำเรียกว่าทำกิจกรรมนะคะพาป๋าหลบบ้านแล้วก็หนึ่งในกิจกรรมนั้นก็คือพิธีบรรจุอัฐิพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะคะเมื่อวานนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีนายวิษณุเครืองามค่ะได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีบรรจุอัฐิพลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษนะคะที่สวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์พร้อมด้วย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะนายเจษฎาจิตรัตน์แล้วก็เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าทั้งหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดสงขลารวมถึงพี่น้องประชาชนนี่โอ้โหมาร่วมกันพาป๋ากลับบ้านค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือมาร่วมในพิธีบรรจุอัฐิของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ด้วยเมื่อวานนี้นะคะ ต้องบอกว่าเรามาร่วมกิจกรรมกันเนี่ยหลังจากที่เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการอัญเชิญอัฐิพลเอกเปรมติณสูลานนท์จากวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารกรุงเทพมหานครนะคะกลับสู่จังหวัดสงขลา ซึ่งเมื่อวานค่ะ ประชาชนชาวสงขลาเราต่างพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อพาป๋าหลบบ้านนะคะแล้วก็เป็นเสื้อโทนสีชมพูค่ะเข้าร่วมในพิธีบรรจุอัฐิพลเอกเปรมติณสูลานนท์กันอย่างเนืองแน่นเลยนะคะใครที่ซื้อเสื้อได้ทันก็ใส่เสื้อพาป๋าหลบบ้านใครที่ซื้อเสื้อไม่ทันเราก็บอกว่าไม่เป็นไรใส่เสื้อโทนสีชมพูมาค่ะคุณผู้ฟังเพื่อที่จะมาร่วมกิจกรรมกันเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ท่ามกลางบรรยากาศของสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่เรียกว่ามีความชุ่มชื่นชุ่มสดชื่นนะคะด้วยสีเขียวของต้นไม้ของสวนนะคะในความเป็นสวนประวัติศาสตร์แล้วก็พี่น้องประชาชนที่สวมใส่เสื้อโทนสีชมพูไปก็ต้องบอกว่าโอ้โหเมื่อวานนี้ภาพเนี่ย เรียกว่าสดใสสดชื่นมากๆนะคะ เห็นถึงความรักที่เรามีต่อพลเอกเปรมติณสูลานนท์แต่เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ฟังก่อนที่จะเริ่มพิธีบรรจุอัฐิพลเอกเปรมติณสูลานนท์เขามีการแสดงเชิดสิงโตโดยคณะมังกรสิงโตกังปังไทยแลนด์ค่ะ พร้อมด้วยกลุ่มภาคีเครือข่ายสืบสานวัฒนธรรมไชน่าทาวน์ค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามเพจของกรมประชาสัมพันธ์ที่มีการไลฟ์นะคะให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมกันเนี่ยจะเห็นความสวยงามแล้วก็ความอลังการของการเชิดสิงโตเมื่อวานนี้มีเอ่อเป็นมังกรนะคะมังกรทองความยาวหนึ่งร้อยแปดเมตรก็บอกว่าเป็นความสิริมงคลหรือว่าตามความเชื่อของคนจีนนะคะเรื่องของ ความมงคลร้อยแปดประการเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานนี้โอ้โหภาพสวยงามมากคุณผู้ฟังกับมังกรความยาวหนึ่งร้อยแปดเมตรนะคะมังกรทองแล้วก็มาล้อมเรียกว่าล้อมรอบนะคะบริเวณอนุสาวรีย์ของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ด้วยโอ้โหภาพสวยงามมากๆจริงๆเมื่อวานนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการแสดงของมโนรานะคะเป็นคณะมโนราที่นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรรมนิตนิคมรัตน์ค่ะศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นค่ะท่านรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานมูลนิธิสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์ก็ได้กล่าวคำสดุดีและทำพิธีบำเพ็ญกุศลอัฐิพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะคะก่อนที่จะเชิญอัฐิบรรจุใต้ฐานอนุสาวรีย์พลเอกเปรมติณสูลานนท์แล้วก็ร่วมรับฟังการขับร้องเพลงตอบแทนบุญคุณแผ่นดินจากอาจารย์ไข่มาริโฮน่าค่ะจากนั้น ท่านประธานก็ได้เยี่ยมชมหอประวัติพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะคะที่สร้างขึ้นเพื่อเก็บรวบรวมเรื่องราวชีวประวัติของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ค่ะซึ่งก็จะประกอบไปด้วยห้องต่างๆไม่ว่าจะเป็นห้องนายกรัฐมนตรีในช่วงที่ท่านดำรงตำแหน่งนะคะห้องสู่วังวนการเมืองห้องสู่อีสานแล้วก็ห้องผู้บัญชาการทหารบกห้องทหารม้าห้องนายทหารใหม่ห้องโรงเรียนสวนกุหลาบแล้วก็โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะคะห้องครูของผมห้องนี้จะพูดถึงครูเคราค่ะแล้วก็ห้องโรงเรียนมหาวชิราวุธห้องสงขลาบ้านเกิด ห้องเพชรแผ่นดินนะคะซึ่งทุกห้องจัดแสดงด้วยระบบแสงสีเสียงที่ทันสมัยค่ะหากคุณผู้ฟังมีโอกาสก็อยากจะให้พาลูกๆนะคะมาเที่ยวที่สวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์แล้วก็นอกจากจะมาออกกำลังกายมาเที่ยวมาสูดบรรยากาศที่มันสดชื่นเห็นความสวยงามของสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์แล้วเนี่ยอย่าลืมที่จะเข้าไปเยี่ยมชมหอประวัติพลเอกเปรมติณสูลานนท์ด้วยเพราะว่าที่นี่ก็เปิดให้เราได้เข้าไปเยี่ยมชมทุกวันเวลาราชการนะคะ